เอาละครับสู่เข้าสู่กินชนชินผลกระทบ ในช่วงแพทช หกจุดหนึ่ง ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้ แน่นอนว่า ของยืนพื้นคือ quest หลัก แห่งแคว้นดวงจันทร์ เรื่องก็ต้องมากันเพิ่มอยู่แล้วล่ะ หลังจากที่ทำจบไป เมื่อ เมื่อประมาณเดือนกว่า เอาละครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นแหละ เพราะว่า อะไรหรือ จะมี อะไรแป๊บหนึ่ง และแน่นอนคือ บอสใหม่บอสไซเฮรา แต่ก่อนจะมีบอสใหม่ก็ต้องมีตัวใหม่ เนเฟอร์ผู้นี้ เพื่อ สายสะสม ตัวละครแนวเจ๊คือคลั่งกันหมดแล้วล่ะ ว่าเป็น ทรงเจ๊คนที่สอง ถัดจากเจ๊กวางที่ ตู้ผ่านไปเมื่อเดือนที่แล้ว อ๋อมัน เจคือตัวสายสาย damage หลัก อันนี้แน่นอนก็ต้องประจำตัวประจำตัวแฟก Night of Sky Unwilling เซตได้กับ เฮียเฮีย เฮียตะเกียงผีที่จบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตะเกียงตัวละครอันนี้ไม่ต้องพูดถึง โจมตีปกติล่ะบวกชาร์จโจมตีคือ เข้าสู่อสรพิษเลื้อย สลิเซอร์ เอสตามิน่าเพื่อเพิ่มความเร็วการโจมตี ทำ damage น้อย เมื่อติดสถานะ Shadow Dance stamina ที่ใช้จะลดเพิ่มเติมจะลดลง จะอยู่ในสถานะ Slither การใช้ skill ธาตุ Senate Strategy or Dance of Thousand Night หรือวิ่งจะ ยังไม่ออกจากสถานะ Slither พุ่งโจมตีกลางอากาศก็ พวกสื่อเวทเวทแหละ สื่อเวทสามัญแหละ ส่วน ulti ทำ damage เห็นไม้เป็นพื้นที่ และใช้ Veil of Falsehood ม่านแห่งความปลอดเท็จ แต่ขอกลับมาก่อนโซเดนะฮะโดแดสระปั๊มเงา เมื่อใช้ เมื่อยานศึกษาอย่างน้อยหนึ่งเม็ด คือชาร์จโจมตีของเนเฟอร์จะถูกแทนด้วยชาร์จโจมตีพิเศษ Phantasm Performance แทนสถานะ Shadow Dash แทนสถานะ Shadow Dash จะหายไปเมื่อ Fantas Performance สามครั้ง ใช้ครบ หรือไม่ก็ สิ้นสุดเวลา อย่างศึกษาก็ เป็นคนแรกที่เจ๊เอใช้ หลังทำปฏิกิริยางอกเงยจันทรา จะมอบทรัพยากรแก่ทีมภายใน สองจุดห้า วินาทีหลังทำปฏิกิริยางอกเงยจันทรา คือได้หยาดพฤกษาหนึ่งเม็ดทุก สองจุดห้า วินาที ได้สูงสุด สาม เม็ด มาทำอีก ระยะเวลาเอฟเฟกต์ที่ว่าจะโดน reset Fantas Performance ถ้ามีอย่างน้อยหนึ่งเม็ด ขณะใช้ skill ธาตุ ก็คือจะใช้ จะเป็นการชาร์จโจมตีพิเศษ Fantas Performance ซึ่งไม่ใช้ stamina ได้เงาลวงตัวเองออกมาเพื่อทำการ damage ทำ damage ซ้อน ในที่ตัวเองและเงาลวงทำ damage น้อยพื้นที่สองในสาม สองถึงสาม ส่วน ulti Secret Bow True Eye Fantas แน่นอนก็ทำพื้นที่วงกว้างแหละ และ แน่นอน quest หลัก หวนมองแสงจันทร์ที่ดับสูญหมาป่าร้องโหยหวนตามหาตามเส้นทางแห่งแสงจันทร์เมฆหมอกอัน อึมครึมปกคลุมหัวใจผู้คนเรื่องราวในอดีตปรากฏขึ้น ตรงหน้าทีละฉากปริศนาที่หลงเหลือจากประวัติศาสตร์ยังคงผลักดันผู้คนมากมายให้พยายามแหวกว่ายมุ่งหน้าต่อไปในกระแสธารแห่งโชคชะตา แน่นอนว่า ทำ quest ภายในเวลากำหนดเราก็จะได้รางวัลเพิ่มเติม และที่ แนบเข้ามาเพิ่มคือ ทำเชิญ สมบัติลับแดนอัศจรรย์ นี่คือต้อง โหมด พี วี พี แดนอัศจรรย์พันดาราแสงแจ้งเตือนการเปิดนำความสนุกไปกับหุ่นแดนอัศจรรย์ทั้งสองผู้ซื่อสัตย์ต่อคุณและใบหมอน และ เยี่ยมชมโลกมหัศจรรย์ที่สร้างขึ้นโดยแม่มดออกเทเวีย ที่นี่มีเกมมากมายและหลากหลายกติกาสามารถเลือกได้เล่นตามอำเภอใจไม่ว่าจะ single player หรือ co-op ก็เล่นได้เต็มตามอำเภอใจนอกจากนี้ยังเล่น แสดงความคิดสร้างสรรค์และสร้างด่าน ที่มีกฎเกณฑ์ของตัวเองได้อีก สมเป็นเป็นผู้สร้างให้เกมระดับ ผู้ชำนาญ ในวิธีการออกแบบที่น่าสนใจให้ให้เป็นจริงและแบ่งปันความสุขและแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายนอกจากการเพลิดเพลินกับเกมยังจำลองเหตุการณ์ที่แม่มดและทีเวียนที่พบเจอในแดนอัศจรรย์เพื่อรับ skin มากมาย และ ถ้าเราทำ quest หลักสำหรับฉากทฤษฎีลวง quest ที่เคยใหม่ใน ห้าจุดหก ซึ่งใบ้กันเยอะ เราก็จะเข้าใจกฎเกณฑ์นี้มากขึ้น แต่ คำแถลง แน่นอนว่าเขาต้องทำตามกฎเกณฑ์ วันได้นะสัจจันเทียนล่องท่องราตรี นี้ มีเวลากำหนดนะ ส่วนคำเชิญสู่แดนแดนอัศจรรย์พึ่งฟื้นตื่นหรรษา ต้องทำ quest หลักของซิมเฟโอเนียส แดนลมแหละทำไมกติกาคำเชิญสู่แดนอัศจรรย์ ฟื้นตื่นหรรษาให้ให้เสร็จเพื่อรับคึกคักเปลี่ยนพลังหรือเมื่อถึงค่าที่กำหนดจะปลดล็อกรางวัลทรัพยากรเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องได้อีก คำแนะนำได้เวลาเปิดกล่องของขวัญแล้ว ลูกโลกภูมิทัศน์ อันเจิดจรัสได้เปิดประตูสู่โลกแสนมหัศจรรย์ผูกดุนแดนอัศจรรย์ของคุณและเยี่ยมชมดินแดนที่แม่มดออกเทเวียทิ้งไว้ให้คุณ กลับไปหมอเพื่อค้นหาความสนุกใหม่จากเกมมากมายหลากหลายกัน บอสใหม่ ในรอบนี้ ฟรอสไนท์เฮราสิ่งมีชีวิตที่เลินระเวนอย่างหยิ่งทะนงในคืนอันหนาวเหน็บ ควบคุมแดน พลังโบราณที่ได้จากการฝึกฝนยาวนานโดยเจ้าท้องนภาได้อย่างอิสระเสียงแวววาวของมันจะส่องประกายความรุ่งโรจน์ของยุคดึกดำบรรพ์ดึกดำบรรพ์จนปัจจุบัน ทุกครั้งที่มือบีบเสียงก็ก้องกังวานของยุคสมัยที่ล่วงเลยไป นี้ก็ยังอยู่ มันก็ใช่ตรงที่ ตรงที่นะยังไม่เพิ่มพื้นที่พื้นที่ใหม่ อันนี้ไม่มีอะไร ส่วน quest ตัวนี้เราต้องทำ แน่นอน quest หลัก หกจุดศูนย์ ที่ใครใหม่ในเวลานั้น อันนี้คือเราจะพาไปที่ ดินแดน พี วี พี หรือไม่ก็ Co-op แต่ตอนนี้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราผ่าน quest หลักต่อไป โอเคกับโอ้เกลือจนชินต่อหลังทำ quest หลักอันยาวยืด ยืดเยื้อกว่าจะจบก็หลาย part อยู่ บวกกับกิจกรรม gameplay ที่จบไปไม่นานนี้ทำเสร็จไปไม่นาน อันนี้มาทางโซน พี วี พี หนึ่ง Co-op บ้าง ไป
Imagine, if you can believe it,
ลองจินตนาการดูสิและดูเชื่อ
a whole other world
ว่า มีโลกอีกใบหนึ่งอยู่ในจักรวาลนี้
within this universe.
In that world,
ในโลกนั้นผู้คนพบความสุขอันสูงสุด
people found supreme bliss in what can best be described as lucid dreams.
จากสิ่ง ที่เรียกว่า ฝันอันรู้แจ้ง ความเป็นจริงอันเลือนราง
Reality became blurred, or rather,
ไม่สิ ต้องถูกนิยามใหม่
redefined. But outside of their flawless reality,
แต่ภายนอกความเป็นจริงอันสมบูรณ์แบบ
the problems of the material world remained.
นั้น ยังมีปัญหาของโลกวัตถุให้รอจัดการอยู่
And in the end,
ในท้ายสุด
the cold, hard truths of the real world
ความจริงอันโหดร้ายและเย็นชา ของโลกแห่งความเป็นจริง
caught up to them,
ก็ได้ตามมาทันใน
and the reality to which they had escaped.
ความเป็นจริง ที่เราหนีมา
Deep in the dark ruins,
ลึกลงซากปรักหักพัง อัน
another soul who was fleeing destruction discovered the final remains of this world.
มืดมิด วิญญาณอีกดวงหนึ่งกำลังหลบหนีการทำลายล้างได้ค้นพบสิ่ง สุดท้ายอันเหลืออยู่บนโลกใบนี้
These two terminals were once a means for the dreamers to manage the outside world.
เทอร์มินอลทั้งสองเคยเป็นสื่อ กลางให้นัก ฝันใช้จัดการโลกภายนอก
Now, they form part of the mage's collection.
ตอนนี้ได้กลายเป็นของสะสมของแม่มดไปแล้ว
The mage once tried to form a world from things she had gleaned in her eclectic experience, but as the calm observer,
ครั้งหนึ่ง เคยสร้างสรรค์โลกจากสิ่งต่างๆที่ได้ประสบเจอ แต่ฐานะผู้สังเกตที่นิ่งเย็นไม่
she never found that spark of inspiration to bring everything together.
เคยเจอประสบประกายแรงบันดาลใจที่รวบรวมทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียว
Before fate caught up to the wandering mage,
ก่อน พเนจรถูกโชคชะตาไล่ตาม ทัน
she paid one more visit to her wise and learned friends.
ได้ไป เยี่ยมเยียนผู้เพื่อนฝูงที่ ปราดเปรื่องรอบรู้อีกครั้ง
She learned much during their time together,
ได้เรียน รู้อะไรมากมายระหว่างที่ใช้ เวลารอ
and although she did not find the answer,
แม้ว่าจะ ไม่เจอคำตอบ
her loneliness faded away in time.
แต่ความเหงา ก็จางหาย ตามกาลเวลา
But as she and her friends crafted other wondrous worlds together,
แต่ เมื่อเธอและเพื่อนๆ สร้างสรรค์โลกแห่งอัศจรรย์ขึ้นมา
she finally realized the missing piece in the world she dreamed of creating.
ก็ได้คิดแล้วว่า ขาดหายในโลกที่เขาอยากสร้างขึ้น
A vibrant,
คือตัวเอกที่มีชีวิตชีวาและน่าหลงใหล
captivating protagonist. The glorious traveler and their impeccable companion were the perfect candidates.
นักเดินทางผู้ยิ่ง ใหญ่ และเพื่อนคู่ใจอัน แสนบริสุทธิ์คือตัวเลือกที่เหมาะที่สุด
She was filled with hope.
เธอครอบล้อด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยม
The lucid dream of a lost civilization was built anew,
ฝันอัน รู้แจ้งของอารยธรรมที่สาบสูญได้ถูก สร้างขึ้นใหม่
and the mage's vast collection now had a world to call home.
ความอัน มหาศาล ก็มีโลกใบนี้ใหม่เป็นที่พักพักพิง
After sojourning for so long,
หลังจากหยุด พักมาเนิ่นนาน
it was time for her to leave lest the destruction catch up with her.
ได้เวลาต้องจากไปเพื่อไม่ ให้หายนะไล่ตามทัน
And in any case,
ยังไงก็ตาม
a new story had now begun.
เรื่องราว ใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มันต้องทำ quest หลักโหมดใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเรื่องหนึ่งจากหนึ่งในสองคือเรื่องตัวเอกชายมาเยอะแล้วเปลี่ยนฝั่งบ้างมีชุดให้เลือกทั้งสามแบบระหว่างนี่ นี่ และก็นี่ ถ้าหลับเป็นชาย ก็มีให้เลือกเหมือนกันชาวโลกภายนอกเหมือนชาวแคว้นน้ำ ที่ชะเหมือนชาวแคว้นไฟ เดินกันได้ละ สีผิว ไม่เปลี่ยน ตา คิ้ว ทรงผม สีผมก็ให้มีให้เลือก ชุด เสียง แล้วแต่จะเลือกเอา
Sincerest greetings, Traveler and Paimon.
หนึ่ง
Sincerest greetings, Traveler and Paimon.
เสียงที่สองเหมือนค่อนข้างเป็นผู้หญิงแนวตัวแนวผู้ใหญ่
Sincerest greetings, Traveler and Paimon.
สามนี่ยิ่งกว่านี้อีก ย้อนสิ ทดลองดู
Sincerest greetings, Traveler and Paimon.
เสียงโชเนน
Sincerest greetings, Traveler and Paimon.
เหมือนกัน
Sincerest greetings, Traveler and Paimon.
อันนี้เสียงแนวผู้ใหญ่ มาถึงขั้นนี้แล้ว เดี๋ยวก่อน
Sincerest greetings, Traveler.
นี่ผมเพื่อเลือกฐานยอดนิยม อันนี้ไม่ใช่ ตอน อันนี้ให้เราเลือกด่าน ของผู้เล่นคนอื่น L ไว้หาเพื่อน V Chat ตรงนี้ขายสกิน กับด่าน กับธีมพื้นที่ แน่นอนไม่พ้น Battle Pass เหมือนทำไว้ขาย อันตัวนี้ เอาไว้สร้าง เอาไว้สร้างกับอัปโหลด หมดด่าน ตัวนี้ล่ะ สุ่มสกิน นี่มีให้เลือก อันนี้ไว้ให้เพื่อนคนอื่น สุ่มจุดปรับแต่ง บัฟวิ่งเร็ว ทำอะไรได้บ้าง อ๋อ รางวัล นี่ยังไม่ได้เริ่ม แค่เล่า กันไปว่ามีอะไรมั่ง เมนูจับคู่ คู่สกิน ดูใหม่สิ เปลี่ยนเพศได้ไหม ด้านซ้ายใส่อีโมจิท่าทางเสียง อีโมจิ ตรงนี้ ปรับหน้าตา นี่ปรับชุดที่ใส่ ให้สร้างอีกหนึ่ง
Sincere, sincerest greetings.
คิ้วแน่นอนว่าคิ้วแววตาก็เปลี่ยนได้ อันนี้จำกัดเวลาใช้ อ๋อเหมือนจะซ้ำชุดเหมือนจะซ้ำแฮะนี่เอาไว้ปรับแต่งตัวชุดแต่งตัวนี่สกินสร้างเองไว้ทำอะไรอ๋อไว้เป็นล็อบบี้ไปเล่นด่านอันนี้แล้วก็แน่นอนครับอันนี้ไม่เกี่ยวไม่สิอินฟอร์เรื่องดินแดนใหม่อันนี้ล่ะ นี่แน่นอนก็ต้องทำ ทำ challenge ตรงนี้มันคือการเก็บ เก็บคือคล้ายๆกับเก็บเกลือชาของเก็บตัวกับอาวุธ แต่นันนี้เป็นอีกอีกทางหนึ่ง ที่ยืดเปล่าๆมี มีอีโมจิ อออร่า เสียง แน่นอนว่า จีต่างๆนะมากมาย อืม วันนี้กำลังเล่น เล่นล็อบบี้กันอยู่เนี่ย มีแบบหลายแบบ roguelite ของ roguelite สื่อด่วน ฮาปัสตัมแบบ co-op จอมโจรล่าขุมทรัพย์ก็ ไล่ล่าหลบหลบหนีก็ co-op เดี๋ยวนี้หนหนทางใด เนี่ยเล่นเป็นตี้ ประชันระหว่างทะยานพาร์ทเทมเพลตด่าน ผจญภัย ไม่ได้จับ ลองแบบไม่สมมาตร มอนดิ้งหนึ่งตามนั้น ที่เคียงห้องรารีแบบด่วน อันนี้เรื่องของคอมเมนต์ นี่เข้าห้อง เหมือนเล่น เล่นแบบ mobile co-op แบบ Roblox เนี่ย ง่ายๆคือ โอ้โหเรียนแบบ Roblox อันนี้ก็ เล่ากันแค่นี้แหละ